สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลท่าคันโท และท่านผู้กำลังชมไลฟ์สดของเทศบาลตำบลท่าคันโทของเราในวันนี้นะคะพบกับรายการนายกวีรภัทร ราชชมภูพบประชาชนค่ะเยี่ยมยามถามข่าวพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะคะวันนี้เป็น อี พี ที่สิบสองแล้วค่ะ วันนี้พบกับดิฉันชริยาพันธริศเจ้าพนักงานประชาสัมพันธ์ชำนาญงานนะคะเป็นผู้ดำเนินรายการและท่านนายกวีรภัทร ราชชมภูนายกเทศมนตรีตำบลท่าคันโทค่ะที่วันนี้นะคะท่านได้มีข่าวสารข่าวประชาสัมพันธ์มาบอกเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลท่าคันโทของเราหลายเรื่องด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะท่านนายกนะคะจะมาแจ้งความคืบหน้านะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาของปัญหาของระบบการผลิตน้ำประปาของเรานะคะสถานการณ์น้ำน้ำท่วมนะคะการช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะ และการสำรวจประ, ประมาณการการซ่อมแซมถนนนะคะ เราจะมาเรื่องแรกกันก่อนนะคะท่านนายกคะในการแก้ปัญหาระบบการผลิตน้ำประปาของเทศบาลตำบลท่าคันโทของเรานะคะในระยะสั้นท่านนายกจะแก้ไขอย่างไรบ้างและระยะยาวนะคะท่านนายกจะแก้ไขอย่างไรบ้างคะ
ครับผมก็สวัสดีพี่น้อง ชาวเทศบาลตำบลท่าโทอีกครั้งนะครับแล้วก็สำหรับ การแก้ไขปัญหา ในกระบวนการผลิตน้ำประปา ผมจะแยกเป็นสอง part นะครับ part แรกคือเป็นการแก้ไขปัญหาระยะสั้นนะครับก็คงจะมีการ สำรวจพื้นที่ที่เป็นอุปสรรคในในการผลิตนะครับตอนนี้ก็ ผมได้ เชิญผู้เชี่ยวชาญ ในการผลิตน้ำประปามาจากการประปาส่วนภูมิภาคและก็ บริษัทเอกชนที่มีความชำนาญ ในการบริหารจัดการเรื่องน้ำการผลิตน้ำประปา มาเป็นที่ปรึกษาเพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาระยะสั้น ให้กับ พี่น้องชาวเทศบาลตำบลท่าโทที่ได้ใช้น้ำอย่างสะอาดนะครับส่วนระยะยาวก็คง แจ้งพี่น้องอย่างนี้ว่าเรากำลังศึกษา ทำ โรงผลิตน้ำประปาขนาดใหญ่ ซึ่งจะมีถังน้ำใส ประมาณ สามถึงสี่ ถังถังละประมาณแสนลิตรซึ่งปัจจุบันนี้เราเราใช้ ต่อชั่วโมงก็คือประมาณ หกหมื่น ลิตรต่อชั่วโมง นะครับก็คือเป็นการใช้น้ำที่ปริมาณค่อนข้างเยอะมากเพราะฉะนั้นเราต้อง เผื่อและรองรับไปทักสิบปียี่สิบปีนะครับเพราะฉะนั้นคือ ระบบประปาที่เราใช้อยู่เนี่ยใช้งานมามากกว่าเกือบจะสามสิบปีแล้วนะครับตั้งแต่เป็น ประปา สุขาภิบาลจนยกระดับมาเป็นเทศบาลเพราะฉะนั้นการ อุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าเป็น มอเตอร์มี ข้อต่อต่างๆหรือแม้กระทั่งบ่อปูนซีเมนต์ที่พี่น้องเห็นตามภาพนะครับก็เป็น บ่อนี้ที่เราใช้อยู่นี่ประมาณสามสิบปีแล้ว นะครับบ่อก็ ชำรุดสึกไปตามกาลเวลานะครับก็สมควรที่จะ ทุบทิ้งแล้วก็สร้างใหม่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่งบประมาณของ ทางเทศบาลด้วยว่า จะมีงบประมาณที่เพียงพอหรือไม่ถ้างบประมาณไม่เพียงพอก็ต้องเป็นการ ร้องขอ ไปส่วนกลางเพื่อจะขอในงบประมาณปี หกแปดนะครับปีหกเจ็ดนี้เรา จะซ่อมแซมให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ไปก่อน นะครับเพราะว่าการ ก่อสร้างคงใช้เวลาประมาณสักปีหนึ่งนะครับแล้วก็ งบประมาณที่ใช้ก็น่าจะไม่ต่ำกว่าสามสิบล้านบาท ที่จะ ใช้กับครัวเรือนที่เรามีอยู่ประมาณ สามพัน ครัวเรือนเบื้องต้นผมขยายเฟสไว้ การผลิตน้ำจะทำวิจัยต่างๆสัก เพิ่มเติมไปในอนาคตเผื่อ ชุมชนเราขยายตัวไปสัก สี่พัน หลังหรือ ห้าพัน หลังนะครับเพื่อให้ลูกหลานที่ ที่ได้ ขยายหมู่บ้านหรือพื้นที่เศรษฐกิจพื้นที่พาณิชย์ได้มั่นใจว่าการประปาของ เทศบาลตำบลท่าโทได้มาตรฐาน นะครับตอนนี้ก็เป็นการแก้ไขระยะยาวนะครับเบื้องต้นก็อย่างที่แจ้งไปข้างต้นว่าก็คือมีการ ให้ ผู้ เรียกว่าเป็นผู้ชำนาญงานทางด้านการประปามามาช่วยดู ตรงนี้ให้นะครับจะมีการปรับ หลายๆอย่างให้ อย่างอย่างเร็วที่สุดนะครับส่วน
ค่ะ
บางจุดท่อก็ยังเป็นท่อเก่าอยู่ก็พยายามเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราจะเปลี่ยนครั้งเดียวคงใช้งบประมาณมากก็แจ้ง ผ่าน ให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจนะครับเราเข้าใจครับว่าเวลาน้ำ เกิดปฏิกิริยาที่ ไม่ใสกระบวนการผลิตที่เรากำลังเร่งปรับปรุงกันอยู่ ก็พยายามมีอะไรก็ให้แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับทางเราจะเข้าไปแก้ไขให้ทันทีนะครับ
ค่ะ ท่านใดนะคะ มีปัญหาความเดือดร้อนหรือมีปัญหานะคะในไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบน้ำประปานะคะ ถนนหรือ ปัญหาน้ำท่วมนะคะท่านสามารถแจ้งขอความช่วยเหลือมายังเพจเทศบาลตำบลท่าคันโทของเราได้นะคะ เพื่อที่ท่านนายกเองนะคะจะได้รวบรวมข้อมูลและไปบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ
ครับ
สำหรับเรื่องต่อมานะคะในช่วงนี้นะคะเป็นสถานการณ์น้ำท่วมค่ะท่านนายกอยากให้ท่านนายกช่วย ประชาสัมพันธ์นะคะหรือ บอกเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องของของเราได้ฟังนะคะและ ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับ เนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมของเราพายุก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องครับก็จะมี พายุแจ้งเตือนมาอีกเป็นระลอกที่สามก็คือระหว่างวันที่ หก เจ็ด แปดนะครับก็ตอนนี้เราก็ได้มีการสำรวจ พื้นที่ที่เสียหายแล้วก็พยายามแจ้งข่าวสารให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ ที่อยู่ในเขตน้ำท่วมต่างๆได้มีการเตรียมตัว เฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงว่าน้ำจะขึ้นสูงเมื่อไหร่เราจะมีการ แจ้งเตือนกันอยู่ตลอดเวลาเบื้องต้นการช่วยเหลือก็จะมีบางครัวเรือนก็จะขอเรื่องของเป็นกระสอบทราย นะครับเรื่องขอกำลังในการยกของขึ้นที่สูงซึ่งเราก็มีการแจ้งเตือนพี่น้องเรื่อยๆนะครับ อยากถ้าอยากให้ดีอยากให้อย่างนี้ครับว่าพี่น้องท่านไหนที่ ที่ดูแล้วมีโอกาสที่จะน้ำท่วมสูงนะครับฝากให้ยกของขึ้นที่สูงแล้วก็ถ้าเกิดท่านถ้ามีบ้านหลังที่สองหรือมีบ้านญาติหรือไม่มีจริงให้ประสานงานเข้ามานะครับเราจะหาพื้นที่ให้ท่านอยู่แล้วก็ พื้นที่ที่ในการตรวจตาพื้นที่บ้านที่ท่านไม่อยู่เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในทรัพย์สินต่างๆนะครับยังไงก็แจ้งให้พี่น้องประชาชนที่ที่อยู่พื้นที่ เสี่ยงต่างๆก็สามารถแจ้งเราเข้ามาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ทราบว่าในช่วงนี้ก็คือน้ำขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมคะท่านนายก
ขึ้นสูงทุกวันเลยครับผมครับ
ค่ะ ค่ะเรื่องต่อมานะคะ จากที่ผ่านมานะคะ เกิดจากพายุฝนนะคะที่เข้ามาในเขตเทศบาลตำบลท่าโทของเรานะคะ
ครับ
อยาก ทราบถึงความคืบหน้านะคะที่ท่านนายกนะคะได้ให้กองช่างไปสำรวจและประมาณการในการซ่อมแซมถนน
ครับ
ลำห้วยและฝายนะคะสายไหนบ้างคะท่านนายก
ครับเบื้องต้นนะครับเราจะสำรวจพื้นที่เสียหาย ทุกตารางนิ้วของพื้นที่ เทศบาลตำบลท่าโทนะครับไม่ว่าจะเป็น ถนนไปไร่นาสวนที่ต้องบอกว่าชำรุดเสียหายค่อนข้างเยอะหลังจากสถานการณ์น้ำท่วมนะครับไม่ว่าจะเป็น หมู่สี่ท่าเมืองหมู่หกท่าเมืองนะครับเส้น หมู่เก้าท่าคันโทหมู่ห้าท่าคันโทหมู่ หนึ่งนาตาลรวมไปถึงหมู่สิบสองนาตาลนะครับที่เราสำรวจทุกเส้นทางที่เป็น เส้นทางพี่น้องก็แจ้งมาหลายส่วนแล้วก็ผมก็ให้กองช่างไปสำรวจประเมินราคาแล้วนะครับคาดว่าจะเข้าประชุมสภาได้ภายในสัปดาห์หน้าน่าจะไม่เกินวันที่สิบสามจะได้มีการเปิดประชุมวิสามัญเพื่อ ขอใช้งบประมาณ เงินสำรองสะสมนะครับที่เรามีอยู่เพื่อเอามาแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนเพราะงั้นพี่น้องประชาชนที่ ติดตามข่าวสารอยู่ก็ไปถามเข้ามาเยอะว่าท่านนายกจะซ่อมเมื่อไหร่ตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับก็รอให้สถานการณ์ให้มันดีขึ้นรอดูวันที่นี้ก่อนครับว่าวันที่หก เจ็ด แปด สามวันนี้นะครับเป็นพายุลูกสุดท้ายน่าจะรุนแรงนะครับแล้วก็รอดูว่าถ้าสถานการณ์ดีขึ้นทางเทศบาลเองก็จะสำรวจทุกเส้นทางแล้วก็จะเข้าสภาภายในวันที่สิบสามหลังจากนั้นก็จะส่งถ้าสภาเห็นชอบอนุมัติในโครงการก็จะส่งเรื่องไปให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอนุมัติโครงการตามระเบียบ ในการจัดซื้อจัดจ้างอย่างถูกต้องตามระเบียบนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการซ่อมแซมก็คงที่จะได้ซ่อมกันก็น่าจะประมาณราวๆปลายเดือนตุลาคมนั้นพี่น้องประชาชนที่ใช้ทางสัญจรไปต่างๆก็ เข้าใจทางเทศบาลนิดหนึ่งนะครับก็เราก็เร่งอยู่นะครับเราก็ต้อง ต้องมีงบประมาณที่เพียงพอในการซ่อมแซมต้องใช้ งบประมาณค่อนข้างหลายล้านบาทนะครับนั่นคือต้องมีการ ประมาณราคาการที่ชัดเจนแล้วก็ ยกระดับถนนให้มันสูงขึ้นกว่าเดิมพร้อมกับไฟฟ้าไฟฟ้าส่องสว่างที่ที่เราได้จัดเตรียมมาเพื่อที่จะให้พี่น้องที่เดินทางได้สะดวกยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นคือให้พี่น้องใจเย็นนิดหนึ่งนะครับแล้วเรา จะเร่งในการดำเนินการให้นะครับ
ค่ะ นี่ก็คือข่าวสารต่างๆนะคะ ที่วันนี้ท่านนายกได้มาบอกเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องของเราได้ฟังนะคะ และพบกับรายการท่านนายกวีรภัทร ราชชมภูพบประชาชนได้ใหม่นะคะ ในวันศุกร์ที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับวันนี้ ดิฉันและท่านนายกขอลาทุกท่านเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ